ท้องกับ กับผมกับ ไพบูลย์จริงไหม ผมเรียนตรงนี้ด้วยความเป็นลูกผู้ชายเลยนะครับ จริงครับ อีกครั้งนะครับ กระต่ายท้องกับอาจารย์ไพบูลย์จริงไหม ผมยืนยันแล้วก็ ด้วยความเป็นลูกผู้ชายว่าจริง สาเหตุที่ทำไมไม่ออกมาพูดหรือไม่ออกมามามาแถลงข่าวเลยหนึ่งนะครับ เราเรา safe zone ในส่วนของตัวตัวลูกของเราเองด้วย เขาเพิ่งเกิดและและในช่วงสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะครับ เราไม่อยากให้เกิดความ ความแตกแยกและความรู้สึก fail กับ กับแฟนเพลง ที่เขาบอกว่า ทำไมศิลปินต้องมีลูกต้องมีครอบครัว เอาตรงๆนะครับ ช่วงแรก ๆ หลังจากที่ผมหย่ากับกับแฟนเก่าของผมนะฮะ เรายังไม่ได้ตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเป็นแฟนกันนะครับ ตอนนั้นก็ก็แค่คุยกัน เพราะน้องน้องกระต่ายเองเขาก็มีคนคุยของเขาอยู่แล้วณตอนนั้น และคนในวงและทุกคนเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่าว่าผมกับน้องแบ่ง part ชีวิตกันยังไง แล้วก็